สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันนะครับผมและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราเนี่ยก็จะมาพูดถึงช่วงพีคหรือว่าช่วงเวลาเอาจริงของเราตัวละครภายในเรื่องกันนะครับผมก็จะเป็นช่วงเวลาแบบปล่อยของก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองอะไรแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับผมมากันที่คนแรกนะครับก็คือออลูไมโตะนะครับผมออไมนั่นเองนะครับโดยออไมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับแล้วก็เป็นฮีโร่ที่สุดยอดที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าจากเหตุการณ์ที่ออไมเนี่ยได้ต่อสู้กับออฟอร์วันในอดีตนะครับนั่นนะครับมันจึงทำให้ออไมเนี่ยเขาได้รับอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะครับแล้วก็สูญเสียเวลาในการทำงานเป็นฮีโร่ไปนะครับผมเราเนี่ยก็จะเห็นว่าออไมเขาจะมี2ร่างนะครับร่าง Muscle Form กับร่าง True Form นะครับซึ่งร่าง True Form หรือว่าร่างผอมเนี่ยครับมันจะเป็นร่างที่ออไมเนี่ยเขาอ่อนแอมากๆนะครับเป็นเหมือนแบบตาแก่คนหนึ่งเลยนะส่วนร่าง Muscle Form หรือว่าร่างกล้ามบึกเนี่ยครับก็จะเป็นร่างที่ออไมเนี่ยเอาไว้ใช้ในเวลาต่อสู้เอาไว้ใช้ในเวลาทำงานอะไรแบบนี้นะครับผมโดยช่วงที่พีคที่สุดของออไมเนี่ยครับในร่าง Muscle Form เนี่ยเท่าที่เนื้อเรื่องปรากฏออกมาให้เราเห็นนะครับไม่รวมแบบก่อนหน้านี้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีปรากฏออกมานะครับผมเอาแค่เนื้อเรื่องเนี่ยเปิดเผยออกมาให้เราเห็นเนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็บอกว่าออไมเนี่ยก็มีช่วงพีคในสมัยหนุ่มๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงหรือว่าฉายภาพอะไรแบบนั้นให้เราได้เห็นนะครับผมก็เอาเป็นว่าเอาแค่ที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันปรากฏออกมานะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นในตอนที่สู้ตัดสินกับ All for One ที่คามิโนะนั่นแหละครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยออไมก็ได้ทำการงัดเอาพลังทั้งหมดของ One for All เนี่ยออกมาใช้นะครับแล้วก็ได้ใช้ท่า United States of Smash นะครับผมก็เป็นท่าไม้ตายของออไมเนาะในการซัดไปที่หน้าของ All for One นะครับจน All for One เนี่ยพ่ายแพ้ให้กับออไมไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นฉากที่ใครหลายคนเนี่ยจดจำได้เนาะเพราะว่าเป็นฉากแบบตาตึงของออไมมากๆนะครับสำหรับฉากนี้เพราะว่ามันเป็นการใช้ One for All ครั้งสุดท้ายของออไมด้วยนั่นเองนะครับคนต่อมานะครับก็จะเป็น All for One นะครับผมโดย All for One เนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะว่าเป็น villain เป็นวายร้ายที่ใหญ่ที่สุดแบบเก่งที่สุดเป็นเหมือนบอสของ villain อะไรแบบนี้มีอัตลักษณ์มากมายหลายอย่างจนนับไม่ถ้วนนะครับแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยจะพูดถึงช่วงที่พีคที่สุดของ All for One เนี่ย All for One มันก็เหมือนกับ All Might นั่นแหละมันเคยมีช่วงพีคในสมัยหนุ่มๆมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงหรือว่าเปิดเผยฉากต่อสู้เหล่านั้นออกมานะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตีไปว่าช่วงที่พีคที่สุดของ All for One เนี่ยที่ All for One ได้ปล่อยของออกมาโชว์เราเนี่ยก็คือในตอนที่สู้กับ All Might ที่คามิโนะเหมือนกันนั่นแหละครับในตอนนั้น All for One เนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมอัตลักษณ์หลายอย่างมากมายนะครับมาไว้ที่แขนเนาะจนแขนมันเนี่ยกลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะครับมีทั้งแบบสว่านสปริงมีทั้งแขนงอกออกมาเต็มแขนอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นแบบพลังโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับแล้วก็ซัดปะทะกับหมัดของออไมแบบตรงๆนะครับผมแต่ว่าก็น่าเสียดายที่ All for One เนี่ยก็พ่ายแพ้ ให้กับออไมไปนะครับผมแต่ถึงแม้ว่า All for One เนี่ยจะพ่ายแพ้นะครับแต่รับรองได้เลยว่าไอการโจมตีนั้นของ All for One เนี่ยมันต้องเป็นการโจมตีที่มีพลังทำลายเนี่ยมากมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เจอออไมเนี่ยเจอคนอื่นเนี่ยผมว่าคงไม่มีใครเนี่ยสามารถรับการโจมตีนี้ของ All for One ได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับช่วงแบบเอาจริงพลังไม้ตายของ All for One นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับคนที่ 3 ก็จะเป็นมิโดริยะ อิซึคุหรือว่าเดกุของเรานั่นเองนะครับโดยเดกุเนี่ยความเป็นพระเอกนะครับก็มักจะมีการปล่อยช่วงเวลาที่แบบปล่อยของมากกว่าตัวละครอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในงานกีฬานะครับตอนสู้กับมัสคิวล่านะครับหรือว่าตอนที่รวมร่างกับเอริเพื่อจัดการกับโอเวอร์ฮอลหรือว่าจิสกินะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าถามว่าช่วงเวลาที่เดกุเนี่ยมัน peak แล้วก็ดูเท่ดูเก่งที่สุดเนี่ยส่วนตัวนะผมให้ในช่วงที่เดกุเนี่ยออกจาก UA แล้วก็ตัดขาดกับทุกคนนะครับในช่วง Dark เดกุอ่ะผมว่าในช่วงนั้นอ่ะผมรู้สึกเดกุเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูขลังดูเก่งที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเดินเนี่ยเดกุก็จะมีแบบแส้ดำเนี่ยแลบออกมาตามร่างกายใช่ไหมซึ่งการที่มีแส้ดำเนี่ยโผล่ออกมาตามร่างกายเนี่ยมันก็จะสื่อว่าเดกุเนี่ยเขาจะมีความโกรธแล้วก็ปล่อยพลังแห่งความโกรธเนี่ยออกมาตลอดเวลานะครับไม่สามารถควบคุมความโกรธของตัวเองได้นะครับผมมันก็เลยแบบดูขลังดูดิบดูเถื่อนเนาะสำหรับเดกุในร่างนี้ ซึ่งเราเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงนั้นเนี่ยเดกุก็จะจัดการพวก villain ได้แบบเลือดเย็นมากๆนะครับปกติอย่างที่เรารู้กันว่าเดกุเนี่ยเป็นพระเอกแบบโลกสวยโชเนนอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าในช่วงร่าง Dark เดกุเนี่ยเดกุคือแบบแทบจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้นะครับส่วนด้านความแข็งแกร่งของเดกุในร่าง Dark เนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆเช่นกันนะครับผมเดกุเนี่ยบอกมาเองนะครับว่าตอนนี้เขาเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนกับออไมในช่วง peak สมัยหนุ่มๆแล้วนะครับหรือว่าจะเป็น Endeavor ฮีโร่อันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังมีการบอกมาเองนะครับว่าตัว Endeavor เนี่ยก็ไม่สามารถเอาเดกุอยู่นะครับไม่สามารถตามเดกุทันแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นในตอนที่เพื่อนๆห้อง A ทั้ง 19 คนเนี่ยมาลุมเดกุนะครับเพื่อนำตัวเดกุกับ UA นะครับผมถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้พลังแห่งมิตรภาพเนี่ยครับผมบอกเลยว่า 19 คนเนี่ยก็เอาเดกุไม่อยู่นะครับแต่ก็น่าเสียดายเนาะที่ไอ้ร่างโหมด Dark เดกุเนี่ยมันออกมาแค่แบบไม่กี่ตอนอะถ้าเกิดว่าอาจารย์โคเฮเนี่ยแกไม่รีบดำเนินเรื่องให้มันจบตามกำหนดนะครับผมว่าน่าจะเขียนต่อไปได้อีกแบบหลายตอนหรือไม่ก็อาจจะเป็นภาคเลยก็ได้เนาะว่าเดกุเนี่ยช่วงที่ออกไปจาก UA แล้วก็ตัดขาดกับทุกคนเนี่ยเดกุไปเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้แต่ถึงแม้ว่าโหมด Dark เดกุเนี่ยจะออกมาเพียงแป๊บเดียวนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นซีนที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะมากขนาดที่มี figure ลาย Dark เดกุเนี่ยออกกันมาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเดกุในร่างนี้นะครับผมคนต่อมานะครับก็จะเป็นชิการากิโทโมระนะครับโดยชิการากิโทโมระเนี่ยก็คล้ายๆกับเดกุนั่นแหละเนาะได้เอาจริงหลายโหมดนะครับและตัวเนี้ยก็มีหลายร่างด้วยนะครับชิการากิเนี่ยเป็นเด็กปั้นของ All for One นะครับ All for One เนี่ยปั้นมาตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะเพื่อจะให้ชิการากิเนี่ยกลายมาเป็นภาชนะให้กับ All for One นะครับซึ่งอย่างที่เราเห็นว่าชิการากิในช่วงแรกเริ่มเนี่ยก็จะเป็นแบบเด็กเกรียนนะครับที่ทำอะไรตามใจตัวเองนะครับพอต่อสู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้ ชิการากิก็เติบโตขึ้นทั้งนิสัยแล้วก็ฝีมือเนี่ยก็เก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าจะถามถึงร่างที่มันเก่งที่สุดแล้วก็ดูแบบแข็งแกร่งที่สุดของชิการากิเนี่ยถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นร่างที่ทดลองกับด็อกเตอร์อุจิโกะก็ได้นะครับผมเพราะว่าไอ้ร่างนั้นเนี่ยมันก็เก่งมากๆแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นในร่างที่ต่อสู้กับสตาร์แอนด์สไตร์อันนั้นก็เก่งมากๆเช่นกันนะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าร่างที่มันน่าจะเก่งที่สุดของชิการากิแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นในร่างปัจจุบันเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยชิการากิมันก็ได้กลายร่างไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับเหนือขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าชิการากิเนี่ยคือแบบมันเหมือนวิวัฒนาการเหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับมีมือเนี่ยออกมาตามมือของมันเนี่ยคือเยอะมากนะครับใหญ่ขนาดแบบเท่าตึกตึกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นความสามารถของร่างนี้ชิการากิมากเท่าที่ควรนะก็ออกมาแบบแป๊บๆเนาะแต่ผมบอกได้เลยว่ามันน่าจะเป็นร่างที่ god แน่นอนนะครับเพราะว่า All for One เนี่ยถึงกับบอกมาเองนะครับว่าถ้าเกิดชิการากิเนี่ยวิวัฒนาการร่างได้แบบสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยไม่มีใครเนี่ยที่สามารถต่อกรกับชิการากิได้แล้วนะครับต่อให้เป็นวันฟอออลก็ตามเนาะก็อาจจะสู้กับชิการากิไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมเลยให้ไอ้ร่างแบบหลายมือของชิการากิเนี่ยมันเป็นร่างที่ god ที่สุดในปัจจุบันละกันนะครับผมคนต่อมาครับคนที่ 5 ก็จะเป็นสตาร์แอนด์สไตล์ฮีโร่ number one จากอเมริกานะครับผมโดยสตาร์เนี่ยเธอก็เป็นโปรฮีโร่ที่เก่งมากๆนะครับหลังจากที่ออไมเกษียณตัวเองไปแล้วก็เลิกทำงานเป็นฮีโร่เนี่ยก็มีสตาร์เนี่ยแหละที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งสันติภาพคนใหม่นะครับเพราะว่านอกจากออไมเนี่ยก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าจะมีฮีโร่คนไหนเนี่ยสามารถสู้กับสตาร์ได้นะครับผมก็เป็นรองแค่ออไมแค่นั้นเนาะโดยสตาร์เนี่ยเธอจะมีอัตลักษณ์ที่เหนือจินตนาการของคำว่าอัตลักษณ์ไปแล้วนะครับอัตลักษณ์ของเธอเนี่ยคือ New Order นะครับมันเป็นการเปลี่ยนกฎเกณฑ์นะครับของสิ่งที่มีก่อนหน้านะครับโดยการสัมผัสแล้วก็เรียกชื่อ อย่างเช่นสัมผัสอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศให้กลายเป็นรูปทรงตัวเองขนาดใหญ่กลายเป็นอากาศแข็งตัวยักษ์แล้วก็ใช้ในการโจมตีหรือว่าเปลี่ยนเลเซอร์ให้สามารถสัมผัสได้หรือว่าเปลี่ยนพื้นที่อากาศเนี่ยให้กลายเป็นพื้นที่สุญญากาศอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่แตะตัวคู่ต่อสู้แล้วก็สั่งการว่าถ้าเกิดว่านายเนี่ยขยับแม้แต่นิดเดียวเนี่ยหัวใจของนายจะหยุดทำงานคืออัตลักษณ์เนี่ยมันค่อนข้างเวอร์แล้วก็ OP มากๆเลยนะสำหรับอัตลักษณ์ของสตาร์นะครับแล้วช่วง peak ที่สุดของสตาร์เนี่ยการโจมตีสุดท้ายของสตาร์ก่อนที่เธอเนี่ยจะจากไปนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นการโจมตีที่ก้าวข้ามออไมเลยก็ว่าได้นะครับโดยการโจมตีนี้ของสตาร์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในตอนที่สตาร์สู้กับชิการากินะครับสตาร์เนี่ยก็ได้ทำการใช้ขีปนาวุธเทียแมทนะครับเป็นขีปนาวุธที่ส่งตรงมาจากอเมริกาถึงญี่ปุ่นเนี่ยในเวลาแบบไม่กี่นาทีหรือว่าไม่กี่วิเท่านั้นนะครับเป็นการโจมตีที่แรงมากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่การโจมตีจากตัวของสตาร์โดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีสตาร์เนี่ยก็ไม่มีใครสามารถใช้การโจมตีนี้ให้เข้าเป้าได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็เป็นแบบหมัดนิวเคลียร์ที่สามารถทำให้น้ำทะเลเนี่ยแยกออกจากกันได้เลยนะครับผมเป็นการโจมตีที่ต้องบอกว่าแรงที่สุดตั้งแต่ในเรื่อง My Hero เนี่ยเคยมีมาก็ว่าได้นะครับผมสำหรับการโจมตีนี้ของ Star and Strike คนต่อมาครับก็จะเป็นดาบิหรือว่าโทโดโรกิโทยะนะครับโดยอย่างที่เราเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าในตอนเด็กตัวของโทยะเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีร่างกายค่อนข้างอ่อนแอ นะครับไม่สามารถรับพลังไฟของตัวเองได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเจออุณหภูมิไฟที่แบบมันร้อนเกินไปเนี่ยร่างกายของโทยะก็สามารถมอดไหม้ได้เลยนะครับซึ่งขัดแย้งกับพลังไฟของตัวดาบิมากๆนะครับที่เป็นไฟที่ร้อนแรงที่สุดภายในเรื่องเนาะแต่ว่านะครับจากเหตุการณ์ความแค้นต่อครอบครัวของตัวดาบิหรือว่าโทยะนะครับนั่นนะครับมันจึงทำให้ตัวโทยะเนี่ยเหมือนแบบฝืนความตายนะครับแล้วก็ใช้ไฟของตัวเองที่มันร้อนจัดเนี่ยในการรักษาตัวเองนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตต่อไปได้แล้วก็เพื่อทำอุดมการณ์ของตัวเองให้สำเร็จลุล่วงนะครับก็คือการจัดการ Endeavor ก็คือแบบเป็นตัวละครที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองด้วยความแค้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยร่างกายของโทยะหลังจากที่ถูกไฟไหม้ในตอนเด็กนะครับแล้วก็ได้ด็อกเตอร์อุจิโกะกับออลฟอวันช่วยไว้เนี่ยจริงๆเนี่ยร่างกายนั้นมันจะสามารถอยู่ได้ต่อไม่ถึงเดือนนะครับแต่ที่โทยะเนี่ยเขาสามารถอยู่ต่อมาได้แล้วก็ยังไม่ตายเนี่ยก็เป็นเพราะความแค้นล้วนๆนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้นะครับและในปัจจุบันเนี่ยตัวดาบิเนี่ยก็ได้ทำการใช้พลังไฟแบบสูงสุดนะครับสูงจนขนาดแบบผิวหนังแล้วก็หน้าตาตัวเองเนี่ยไหม้แล้วก็ละลายออกมาเลยนะซึ่งบ่งบอกได้ว่าไฟของดาบิในตอนนี้มันพัฒนาจนแบบไม่มีใครเนี่ยเทียบมันได้แล้วนะครับเป็นไฟแห่งความตายนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวดาบิคนต่อมานะครับก็จะเป็นทไวนะครับผมโดยทไวเนี่ยตอนปรากฏตัวออกมาแรกๆก็จะเป็นตัวตบมุกตัวโจ๊กตัวฮาใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังของทไวอัตลักษณ์จริงๆของมันเนี่ยค่อนข้างโกงถึงขนาดภัยพิบัติเลยก็ว่าได้นะครับช่วงเวลาที่ทไวก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเนี่ยก็คือในตอนที่สู้กับพวกแนวรบปลดปล่อยนะครับในการใช้ท่า Sadman Parade นะครับแล้วก็สามารถเอาชนะใจตัวเองได้จากเดิมทีเนี่ยตัวทไวเขาจะกลัวนะครับไม่กล้าใช้พลังของตัวเองเพราะคิดว่าถ้าเกิดใช้พลังของตัวเองเนี่ยตัวจริงของเขาเนี่ยมันจะหายไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ทไวเนี่ยได้ทำการเอาชนะใจตัวเองแล้วก็ใช้ท่า Sadman Parade เนี่ยทไวก็เลยกลายเป็นตัวอันตรายต่อองค์กรฮีโร่แบบมากๆนะครับอันดับต้นๆเผลอๆอันดับหนึ่งของฮีโร่เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทไวโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเหล่าตัวละครที่แบบเปิดโหมดโหดนะครับแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้นะครับผมซึ่งจริงๆมันก็มีมากกว่านี้แหละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไว้ไปคุยกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับในคลิปนี้เราก็จะเอามาเฉพาะคนที่แบบผมคิดว่าเก่งแล้วก็มันดูมี Impact ในซีนนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ